กลับมาช่วงนี้นะครับก็มาเตือนภัยกันหน่อยสำหรับคนที่ ไม่ระวังตัวใช้คำนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะปกติเนี่ยคุณชมพู่เคยแบบเซอร์ไพรส์ สามีคุณไหม แบบว่าวันเกิดอะไรเงี้ยมีแบบถือเค้กก็ไปให้มีไหม
อ่ะมีเหมือนกันอาจจะเป็นเพื่อนๆด้วยซ้ำมีทั้งเพื่อนมีทั้งสามีครอบครัวแล้วก็ลูก
เออเออ เออเออ
อ่ะมีเหมือนกันถือเค้ก
ถือเองหรือให้คนอื่นถือ
บางทีก็ถือเองบางทีก็ให้คนอื่นถือแต่ช่วงหลังอ่ะหนูมีความความกลัวเรื่องเค้กสองชั้น
อ่ะ
มันจะมีไม้เสียบ
เออเออ
ที่มีคนเคยแกล้งกันแล้วปักลงไปแล้วไม้มันแทงอ่ะ
เออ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 ใช่ใช่
หนูก็จะใช้ทีเออเค้กชั้นเดียวเท่านั้นอืมก็มีบ้างทำไมคะ
จากนี้ไปเนี่ยอย่าไปคิดแค่เรื่องว่ามันมีไม้เสียบตรงกลางไหมแล้วก็มีคนเอาหน้าไปจุ่มอะไรอย่างงี้ไหม
เอาครีมมาป้ายเราไหมอย่างนี้ไม่ต้องคิดเรื่องนั้น
อืออันนั้นน่ารักเกินไป
คุณมีอะไรมาฝากคะเนี่ย
อยากให้ระวังไปถึงการจุดเทียนที่เค้ก
อืม
เค้กวันเกิดมันก็ต้องจุดอะถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
แต่มันต้องระวังและต้องมีสติผู้หญิงคนนี้ครับอยากจะเซอร์ไพรส์หนุ่มคนหนึ่งนะฮะเธอถือเค้กไปฮะ จุดไฟที่เทียนนะ
อือหือ
แล้วมันเป็นแบบนี้ครับ
โอ้
เนี่ยเห็นไหม คือ คือจังหวะกำลังจะก้มวางอ่ะ
อือหือ
สายตาโฟกัสไปที่เค้กไง นะฮะก็เลยแบบไม่ได้ระวังว่าไอ้เทียนที่มันอยู่ใกล้ตัวที่สุดอ่ะ มันไปติดเนี่ยที่ผมของเธอครับ
โอ้โหเชื้อเพลิงอือหือโดนหน้า
ดูสิ น่ากลัวไหมล่ะ
โอ้ยเรามือจับไปมือก็พองอีก
เนี่ยแต่ว่านาทีนั้นน่ะมันก็ต้องรีบเอามือแบบ จับดับไปก่อนนะใช่ไหม โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง เนี่ยครับ น่ากลัวจริงใครจะไปเชื่อ
ดูสิ
ถือเค้กวันเกิดอยู่ดีๆอ่ะไฟไหม้ผมอ่ะ
อือหือ
เออเนี่ยเนี่ยไม่ได้แล้วนะต้องระวังกันนะ โดยมากก็ผู้หญิงแหละผู้หญิงจะผมยาวอ่ะ
ผมผมเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ต้องระวังให้ดีเลยค่ะ โอ้ยตายเสียวแทนตอนแรกนึกว่าพี่ก๊อฟจะเล่าแบบเออเทียนจุดพอเป่าแล้วก็ไม่ดับสักทีเออเดี๋ยวคนชอบแกล้งกันบ่อยๆโอ้แต่นี้ไหม้ผมเลยอะแล้วจังหวะหนึ่งพอสโลว์ปุ๊บมันมีโดนแก้มโดนหน้าด้วยอะ
ไม่ใช่อ่ะ ใช่ไง
น่าจะมีบาดแผลอยู่เหมือนกัน
โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะ
น้องผู้ชายไม่เห็นตอนแรกพอหันมาเห็นก็รีบเอามือไปคว้าช่วยดับเลยเห็นไหมตอนแรกไม่เห็นก้มก้มเหมือนก้มดูเค้กอยู่
ใช่ ใช่
โอ้ยเสียวอันตรายไม่ว่าจะเป็นเทียนเค้กเอ่ยหรือว่าลูกโป่งเอ่ยเราเห็นหลายเคสแล้วนะคะจะทำอะไรก็ระมัดระวังก็แล้วกันนะคะ
ครับระวังกันหน่อย
อีกหนึ่งเรื่องที่พูดเกริ่นเอาไว้ในเบรกที่แล้วนะคะเรื่องของไข้หูดับ
อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะกับการกินเนื้อหมูดิบ
เออ
ของดิบอะบางทีมันมีเชื้อโรคที่ค้างอยู่ซึ่งเราไม่สามารถดูได้ดังนั้นเขาถึงรณรงค์ให้กินของสุกๆดีกว่า
ครับ ใช่
นะคะก็ระวังเลยค่ะล่าสุดมีชายวัยหกสิบห้าปีคุณผู้ชมไปกินอะไรมาลาบหมูดิบ
โอ้โห
เป็นไข้หูดับไม่ได้แค่ป่วย
ครับ
เสียชีวิตเลยค่ะ
อุ้ยเหรอ
แพทย์ออกมาเตือนเลยเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
โอ้โห
เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะที่ผ่านมาค่ะ นายแพทย์วสันต์แก้ววีผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนะคะ ออกมาแจ้งเตือนภัยประชาชนค่ะที่ชื่นชอบนิยมกินลาบหมูดิบเสี่ยงนะเป็นโรคไข้หูดับอันตรายถึงชีวิตค่ะ ล่าสุดที่จังหวัดน่านเนี่ยค่ะ เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายคุณผู้ชม รับตัวผู้ป่วยรายนี้มานะคะ เป็นชายวัย หกสิบห้า ปีมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ มาด้วยอาการแน่นท้อง ร้าวขึ้นอก เริ่มถ่ายเหลวเป็นน้ำ จากการสอบสวนโรคทราบว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนป่วยเนี่ยไปกินอะไรมาล่ะ คนไข้ก็สอบประวัตินะบอกว่าไปกินลาบหมูดิบ หลังจากนั้นที่กินไปรู้สึกไม่สบาย วันที่ ยี่สิบหก กันยายนไปรับการตรวจรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่ง อาการก็ไม่ดีขึ้น
อืม
ก็เลยมาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
จากนั้นเมื่อเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยอาการป่วยรุนแรงขึ้นค่ะ ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ พบเชื้อแบคทีเรีย สเตรปโตคอคคัสซูอิส ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้หูดับเนี่ยแหละค่ะ ก็มีการรักษาตัวห้อง ไอ ซี ยู นะคะ แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ก็เลยมีการแจ้งเตือนนะ ระมัดระวังนะ การติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้หูดับเนี่ยค่ะ จะพบอยู่ในทางเดินหายใจและในเลือดของหมู ที่กำลังป่วย
อืม
และสามารถติดต่อสู่คนได้จากการสัมผัสโดยตรงนะคะ ทั้งเนื้อหมูเอยเครื่องในเลือดหมูที่เป็นโรคผ่านทางบาดแผล รอยถลอกเยื่อบุตา ดังนั้นการรับประทานเนื้อหมูหรือเลือดของหมูที่ปรุงสุกๆดิบๆเนี่ยอันตรายมากๆค่ะ อาการของโรคสังเกตกันหน่อยนะ ไม่อยากให้เป็นเลยนะคะ
ครับ
มีไข้สูงค่ะ แล้วก็จะเริ่มปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ปวดตามข้อ และจะมีจ้ำเลือดตามตัวและตามผิวหนัง เริ่มมีอาการซึม คอแข็ง ชัก แล้วเชื้อเนี่ยสามารถลุกลามไปยังบริเวณปลายประสาทรับเสียง และปลายประสาททรงตัวค่ะ เมื่อเชื้อลามเข้าไปสู่เยื่อหุ้มสมองนะคุณผู้ชม เยื่อหุ้มสมองก็จะอักเสบ และจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดในที่สุดนะคะ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียทางการได้ยินจนถึงหูหนวกถาวร หรือเหมือนคนไข้คนนี้ก็คือเสียชีวิตเลย
โอ้ น่ากลัวมาก ๆ เลยนะ
มาดูการป้องกันกันดีไหมคุณผู้ชม
เออ
โรคไข้หูดับมีวิธีและแนวทางป้องกันดังนี้นะคะหนึ่งเลยง่ายๆ ปรุงหมูให้สุก ให้สุกทั่วๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่สุกข้างนอกแล้วข้างในยังดิบอยู่
อาๆๆ
อยากให้สุกทั่วๆเลยเลี่ยงนะ
ครับ
เลี่ยงบริโภคเนื้อหมูและผลิตภัณฑ์จากหมูที่ดิบๆสุกๆ เช่นเนี่ยลาบหมูหมักดิบก้อยหมูอะไรกันแล้วแต่ รู้นะว่าในพื้นที่หรือว่าในความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
เออ
บางคนชอบจริงๆ เพื่อนดิฉันคนสนิทก็ชอบ
เหรอ?
แต่ก็ต้องคอยระวังในช่วงนี้ถ้ามีเชื้อโรคแบบนี้อยู่ก็งดก่อน
มันไม่คุ้มเสี่ยงอะ
ถูกต้อง
เออ
และให้แยกอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารเช่นตะเกียบช้อนส้อมที่ใช้กับหมูไม่สุกและหมูสุกเหมือนตอนนั้นก่อนนั้นนะที่เวลากินปิ้งย่างไง
เออๆๆอา
เอาตะเกียบไปคีบหมูไม่สุกเลยอ่ะแล้วไปปิ้งย่างปุ๊บบางทีในตะเกียบอ่ะมันยังไม่ฆ่าเชื้อดี
ๆใช่ๆ ๆ ๆ
แล้วเราก็กินใส่ปากเข้าไป
ใช่ อืม
นะคะสามเขาบอกให้เลือกบริโภคเนื้อหมูที่มาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดจากเชื้อโรคค่ะสี่ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ก่อนและหลังสัมผัสเนื้อหมูค่ะห้าหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับหมูที่ป่วยหรือตาย หากจำเป็นต้องสัมผัสก็ควรจะสวมถุงมือและหน้ากากอนามัยนะคะหกง่ายๆเลยค่ะเลิกกินอาหารที่ทำจากหมูดิบหรือสุกๆดิบๆเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นหลังต่อๆไปด้วยนะคะ พี่ก๊อฟกินเป็นไหม
อืมไม่ไม่เป็น
เออ
แล้วก็ไม่อยากไม่อยากจะทานด้วย
เออหนูก็อยากเคยอยากลองแต่พอพอเห็นแล้วมันกินไม่เป็นจริงๆเราเรารู้ว่าความชอบแต่ละคนมีจริงๆในการชอบกินแบบจิ้มแบบเออก้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ถ้าไม่ไม่แน่ใจงดไปก่อนหรือว่ากินสุกๆสักหน่อยสักหน่อยช่วงนี้
เออ อืม ใช่ใช่ อืม
นะคะ
คืออาหารไม่สุกอะยังไงมันก็อันตรายอะต้องคิดแบบนี้นะ
ค่ะ ไม่กินเลยนะอะไรดิบๆผีดิบ
อืม
ผ้าดิบ ขอโทษ
ตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนู้นก็ไล่ให้มาเล่นตรงนี้ <laughs> อย่ากินเลยนะกินสุกๆดีกว่าค่ะ
เออซื้อข้าวจานนี่
อะ
ซื้อแต่ข้าว
ก็แล้วกับข้าวล่ะ
ราดน้ำแกงให้หน่อย
เนื้อล่ะไม่เอา ข้าวราดน้ำแกง
ให้หน่อยมีตังค์จ่ายแค่ค่าข้าว
โถน่าสงสารกินฟรีเถอะพ่อคุณ
โอ้ยขอบคุณครับป้า
ค่ะ ป้าไหนละพี่ก็พอ
เหตุการณ์ อาจจะเล่าค่ะตามข่าวไงเอ
อ๋อข่าวอ๋อคนนี้เป็นป้าอ๋อ
อเมื่อกี้เป็นการแสดงไง
จ้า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 
เออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะฮะ
อือฮึ
หนุ่มคนหนึ่งครับเดินไปที่ร้านขายข้าวแกง
ค่ะ
บอกเจ้าของร้านบอกป้าครับ เอาข้าวเปล่าจานหนึ่ง ราดน้ำแกงให้หน่อย ป้างงเอ้าทำไมอะลูกอ๋อมีมีตังจ่ายแค่ค่าข้าวอะครับ ป้าบอกโหลูกเอ้ย อยากกินอะไรกินเลยป้าไม่คิดเงิน
ให้กินฟรีด้วย
ลองชมภาพครับ
ว้าว
อะไรนะลูก
เอาข้าวเปล่าราดน้ำแกงนะพี่
ไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าเอาให้
ผมไม่มีเงินป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูอยากกินอะไรเดี๋ยวใส่กล่องไปลูก
ครับครับผมนอนข้างถนนนานแล้วเดือนกว่าแล้ว
ถ้าหิวก็แวะมาเอา
ครับผมขอบคุณครับ
เอาอะไรเลือกเลยเดี๋ยวป้าใส่ถ้วยใส่กล่องให้ไปให้
ครับครับผมขอบคุณขอบคุณป้ามากครับ
ครับ นอนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ป้ารถเมล์อ่ะป้ากลางคืนอ่ะ ครับผมครับผม
ก็ถ้าพรุ่งนี้หิวก็มาเอาได้ป้าไม่คิดตังค์หรอก
ครับผม
เอาไข่ไหมลูกเอาไข่ดาวไหม
อันนี้เป็นหน่อไม้แล้วกัน
เอาหน่อไม้
ครับผมขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหิวก็มาเอาไปกิน มีน้ำกินหรือยังอ่ะ มีน้ำไหม
ครับ
มีน้ำไหมลูกมีน้ำไหม
น้ำไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรขอบคุณมากเอาแค่ข้าวพอแล้วผมเกรงใจ
กินได้กินได้น้ำป้าก็มีเอาไหมล่ะน้ำเย็นเอาน้ำแข็งไหมล่ะ เอาน้ำแข็งไหมล่ะลูก
ครับ
น้ำแข็งไหมเอาน้ำแข็งไหมมีน้ำแล้วน้ำแข็งใส่แก้วใส่ถุงไปไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่ข้าวพอแล้วเกรงใจ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับ อะไรนะอะไรนะลูก
ขอบคุณคุณป้ามากๆโอ้โหคุณป้าคือแบบสุดยอดจริงๆครับนะคุณป้าชื่อว่าอะไรป้านะ
ค่ะ
ป้านะครับเป็นเจ้าของร้านที่ชื่อว่าบ้านกุญชาน
อืม
ขายกับข้าวเนี่ยนะฮะขายอยู่ถุงละยี่สิบบาทอยู่ตรงไหนบอกพิกัดเลย
บอกเลย
คนจะได้ไปอุดหนุนเยอะๆอยู่ใต้ทางด่วนดินแดง
อือฮึ
นะฮะทางไปวัดตะพาน นะไปตามหาป้ากัน
ค่ะ
ไปอุดหนุนป้ากันคุณจะเห็นเลยเห็นไหมว่าความมีน้ำใจของป้าเขาพอไหมล่ะลูก เอาเลือกเลยอยากกินอะไรเอาเลยเลือกเลยเนาะเดี๋ยวใส่กล่องให้ด้วยมีน้ำไหม หนุ่มคนนี้เขาก็เกรงใจเนอะเอาเอาแต่ข้าวดีกว่าครับเกรงใจเหรอ
เอาแต่ข้าว
น้ำเย็นหรือเปล่าล่ะลูก
น้ำแข็งไหมล่ะ
เออเอาน้ำแข็งไปไหมนี่ฮะ นี่น้ำใจคุณป้า
อืม แล้วชอบอีกคำหนึ่งก็คืออ้าวถ้าพรุ่งนี้หนูหิว ก็มา เดี๋ยวป้าให้กินอีก
สุดยอด
อืม
คุณป้าบอกว่าปกติครับก็คือจะมีคนแก่คนพิการคนเร่ร่อนนี่แหละ ผ่านปุ๊บป้าแกก็จะชวนเลย
ค่ะ
กินข้าวไหม แกก็ให้แบบนี้
อืม
ย้ำอีกครั้งนะครับบ้านกุญชานนะครับอยู่ใต้ทางด่วนดินแดงทางไปวัดตะพาน
ค่ะ
ป้านะ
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 ป้านะน่ารักมาก ป้านะเวลาทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีกำไรหรอก แต่เรามีความสุขใจ
ใช
ที่ได้ให้
่
แล้วเชื่อไหมว่าการให้ก่อนโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนอ่ะ
อืม
ผลตอบกลับมาในอนาคตอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาป้าก็ได้
สุดยอด
ไม่งั้นป้าลองดูทะเบียนบ้านป้าเลขอะไร
อะไรวะ
ฮะ <laughs> สิ่งดีๆไง
อะไรของคุณครับคุณผู้
อาจจะอยู่รอบตัวป้านะ
เออผมก็ฟังสักเคลิ้มเลย
เอ อ
เออไม่กลับไปที่ตัวเลขซะงั้นนะ
บ้านเลขอะไรอะไรพวกเอาผลบุญไงพี่ก๊อฟ
เหรอ
อาจจะส่งกลับมา
เอาอย่างนั้นนะ
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวโทรไปถามป้านะก่อน
โอ้เอาพักดีกว่าถ้าอย่างนั้นก็
พักดีกว่าช่วงหน้ามามีรอยยิ้มปิดท้ายรายการกันกับสีสันโซเชียลค่ะ
ครับ